ครับ สวัสดีครับผมก็ขอต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการฟันหุ้นนะครับ เราก็เจอกัน ประจำวันอังคารกับวันพฤหัสนะครับ ช่วงบ่ายๆ วันนี้ก็ประจำวันพฤหัสบดีที่ 28 เมษายนนะครับ เวลาบ่าย 2นะครับ เจอกันสำหรับฟันหุ้นที่ก็จะนำหุ้นที่น่าสนใจนะครับ หรือว่าดูแล้วตลาดมันมีความแบบมีเม็ดเงินมีโฟลเข้ามาหรือว่าลงมาเยอะ มีสัญญาณเริ่มฟื้นอย่างเงี้ยก็จะนำมาพูดคุยกันให้ ข้อมูลในเชิงลึกเพราะว่าเราก็เชิญ แขกรับเชิญนะครับที่ เป็นกูรูทางด้านนั้นนะครับมี ตัว นักวิเคราะห์ที่ coverage นะครับในหุ้นตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยมาให้ข้อมูลกันไปฟังแบบข้อมูลผู้บริหารนะครับปัจจัยแวดล้อมต่างๆเนี่ยนะครับก็ ทุกท่านสามารถที่แชร์เก็บไว้ดูย้อนหลังก็ได้นะครับหรือว่าแชร์ ในเฟซ ในกลุ่มนักลงทุนต่างๆก็ได้เช่นเดียวกันแล้วก็เป็นการแชร์รายการให้ผมด้วยนะครับวันนี้ก็จะเป็น ไม่ได้พูดนานละนะครับก็มาอัปเดตในส่วนของตัวหุ้นกลุ่มโรงกลั่นกันสักหน่อยนะครับว่ามีตัวไหนแต่ละตัวแนวโน้มภาพมันเป็นยังไงบ้างนะครับก็เชิญพี่ป๊อปนะครับมาพูดคุยกันสวัสดีพี่ป๊อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอองครับสวัสดีผู้ชมครับ
ครับพี่ป๊อป ถามก่อนว่า ค่าการกลั่นมันเป็นไงบ้างพี่มันยังดีอยู่ไหมหรือว่าชะลอแล้วตามทิศทางราคาน้ำมันไปพี่หรือว่าเอาลูกข้างหน้าเป็นยังไงครับพี่ป๊อปครับ
มันก็ดีนะผมว่าเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าดีเลยนะ ค่าการนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าน่าจะอยู่มาสัก สัปดาห์ที่แล้ว10เหรียญนะครับวันนี้เนี่ย
อืมอืมครับ
จะมีแต่เลข2อยู่บ้างด้วย2นี่คือ20ขึ้นนะครับ
อืมอืมครับ
ก็ถือว่าระดับมันก็ค่อนข้างสูงมากผมว่าถ้าเกิดเราย้อนหลังกลับไปดูในอดีต ค่าการกลั่นอันนี้ผมพูดถึงอ้างอิงสิงคโปร์นะฮะ
อืมอืมครับผม
อยู่ในระดับประมาณสัก6เหรียญถึง8เหรียญเนี่ยก็ถือว่าเป็นระดับที่โอเคละ
อืมอืม
ครับแต่วันนี้เนี่ยเรากำลังพูดกันถึงเลข10กว่า
อืมอืมครับ
นะฮะซึ่งก็เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะดูดีมากๆนะครับ ย้อนหลังกลับไปปีที่แล้วเนี่ยผมว่าตัวเลขอาจจะยังตกใจกันอยู่นะว่าหลังจากที่ผ่านโควิดเนี่ยค่าการแถวๆประมาณ0บางวันเนี่ยติดลบด้วยซ้ำบางช่วงดีกว่า
ครับ อืมอืมครับ
ติดลบ ต้องบอกค่าการเนี่ยมันคือส่วนต่าง ของตัวน้ำมันสำเร็จรูปเช่นดีเซล
อืมอืม
เบนซินไปหักด้วยน้ำมันดิบแล้วเอามาเฉลี่ยกันมาเป็นค่าการกลั่น
ครับ ครับผม
นะครับเนี่ยแต่ละโรงกลั่นเนี่ยจะไม่ได้มีค่าการกลั่นที่เท่ากันมันขึ้นอยู่กับว่า เขามีเนื้อของการผลิตเนี่ยยิวที่ออกมาได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแต่ละโรงไม่เหมือน ครับ คำถามที่2แล้วมองไปข้างหน้าผมว่าก่อนที่จะไปตอบคำถามนั้นเนี่ยเอาเป็นคำถาม เร็วๆนี้ก่อนว่าแล้วอะไรที่มันเป็นตัวที่ทำให้มันขึ้นมาเยอะๆนะครับผมว่า
อืมอืมครับ
ตัวหนึ่งก็คือ เป็นภาพของยูเครนรัสเซียนั่นแหละ
อืมอืมครับ
นะครับ เวลาเราพูดถึงมีการ sanction นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้มีการ sanction พวกน้ำมันเต็มรูปแบบ นะครับแต่ก็เริ่มมีการพูดคุยกันแล้วล่ะแต่หลายๆบริษัทที่เป็นพวกยุโรปอะไรหรืออเมริกันพวกนี้เขาจะไม่ซื้อน้ำมัน นะฮะ จากฝั่งรัสเซียนะครับเวลาเราพูดกันถึงน้ำมันเนี่ยเราอาจจะพูดกันนึกถึงแต่น้ำมันดิบแต่จริงๆน้ำมันตัวที่เป็นน้ำมันหลักที่เขาซื้อตัวหนึ่งก็คือดีเซล แล้วก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ดีเซลเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างสูงมาก
อืมอืมครับ
spread ดีเซลวันนี้เนี่ยอยู่เกือบ40เหรียญ
อืมอืมครับพี่
นะครับ มองไปข้างหน้าเนี่ยผมว่าถ้าเกิดว่ากรณีของภาพของตัว ความขัดแย้งมันยังคงอยู่
อืมอืม
ก็อาจจะนำไปสู่เรื่องของตัวทวีความรุนแรงมากขึ้นเช่นจะมีการ sanction เพื่อพวกน้ำมันในอนาคตอะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ภาพตัวค่าการกลั่นเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันยืนระดับที่สูงต่อไปได้สักพักหนึ่ง
อืมอืมครับ
นะครับ
จีนเนี่ยกระทบไหมพี่แบบมีโควิดแล้วแบบล็อกดาวน์มันกระทบความต้องการใช้หรือ demand ฝั่งจากจีนไหมพี่
จีนน่ะผมว่า
อืม
ปกติจะเป็นคนส่งออกนะถ้าเกิดเราพูดถึงตัวน้ำมันสำเร็จรูปอะครับดีเซลอะไรพวกนี้เขาจะเป็นคนส่งออก
อืมอืม อืม
อันนี้กลับไปตอบคำถามก็คือว่า ถ้าเกิดเขาไม่ใช้เขาต้องส่งออกใช่หรือเปล่าผมว่าถ้าเกิดเขาผลิตเท่าเดิมเนี่ยแล้วแทงเต็มมันก็ต้องส่งออกแต่อย่างหนึ่งก็คือว่า
อืม
จีนเนี่ยมันมีโควต้าด้วยระบบของโควต้าแล้วก็ถ้าเกิดโควต้ามันถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็ไม่สามารถจะส่งออกได้นะครับ
อืมครับ
แล้วผมว่าอย่างหนึ่งที่จีนจะเลือกทำก็คือว่าถ้าเกิด demand ในประเทศไม่มีเขาจะเลือกที่อาจจะลดกำลังการผลิตลง
อืมอืม อืมอืมครับ
ดังนั้นเนี่ย ความกังวลของการส่งออกเนี่ยผมว่าต้องมอนิเตอร์นะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ย
อืมอืม
ปัจจัยตรงนี้ที่อาจจะเป็นความเสี่ยงกับจีนจากจีนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นภาพมากนะเพราะถ้าเกิดว่ามันมี
อืม อืม อืมอืม อืมอืม
จีนไหลออกมามันก็ตรงไปตรงมาครับว่า
อืม ก็ลงใช่ไหม
ภาพนี้ ครับ
ค่างานก็ลงอ๋อสรุปจีนนี่คือต้องกังวล supply ใช่ไหมพี่ไม่ได้ demand ถูกไหมคือ supply ที่มันเข้ามา
คือก่อนที่จะพูดถึง จริงๆแล้วมันคือ demand จริงๆถ้าเกิดจีนใช้น้อยเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
มันก็ส่งออกเยอะถูกไหม
อืมอ๋อโอเคมันก็ลิงก์กันนะเนาะอืมอืม
คือผมว่า
ครับ
คือจีนเนี่ยเป็นคนใช้น้ำมันเยอะอยู่แล้วล่ะแต่ว่าในแง่ของตัวน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยอย่างดีเซลอ่ะเขา
อืมอืมครับ อืมอืม
มีกำลังการผลิตเหลือ
อืมอืมครับ
แล้วเขาก็จะเป็นคนส่งออก
อืมอืม
ถ้าเกิดจีนใช้เยอะแล้วเขาผลิตเยอะ
อืม อืม
จีนใช้น้อยแต่ผลิตเยอะ
อืมก็
ที่เหลือก็ส่งออก
อืมอืม
อันนี้เป็นความน่ากลัวที่ต้องตาม
ครับแต่
นะ
ตอนนี้ไม่เกิดใช่ไหมพี่
วันนี้ยังไม่เกิดครับวันนี้เนี่ยผมเขาเลือกที่จะลดกำลังการผลิตลง
โอโอเค อ๋อโอเคนะครับมาถึงอีกเรื่องหนึ่งพี่ป๊อปคือหลายท่านก็ ถามมาว่า อ่าไอตัว1พฤษภาพี่มันจะขึ้นดีเซลตาม step ใช่ไหมพี่มันกระทบต่อกลุ่มพลังงานไหมหรือว่าโรงกลั่น หรือว่าเอาไปถึงแบบหน้าปั๊มอะพี่มันแบบดีไม่ดียังไงพี่ป๊อปครับผม
ผมค่อยๆคิด step ย้อนกลับมาเนาะคือ
อืมอืม
จาก30 บาทจะค่อยๆขึ้นไปเป็น31จน35ถูกไหมฮะวันนี้เนี่ยตัวเลขที่เราเห็นกันแต่ว่า
อืม ครับ
detail เนี่ยเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง คนที่จ่ายเพิ่มเนี่ยก็คือคนไปเติมน้ำมันอย่างเราๆอย่างเงี้ยไปเติมน้ำมันจ่ายแล้วล่ะจ่ายไปแล้วใครที่ได้ในส่วนนี้ก็ต้องบอกว่า
อืม
มันจะวิ่งกลับไปที่กองทุนน้ำมัน วันนี้เราพูดกันถึงตัวดีเซล
อืมอืม ครับ
โครงสร้างของดีเซลเนี่ยมันจะเป็นราคา หน้าโรงกลั่น ซึ่งตัวนี้ไม่เปลี่ยนแปลง
อืมอืมอืม
ราคามันจะอ้างอิงกับราคาน้ำมันที่สิงคโปร์
ครับ
นะครับ
ครับ
สูตรนี้ไม่เปลี่ยนถ้าเกิดว่าค่าการกลั่นยังดีราคาสิงคโปร์ยังดี spread ของตัวดีเซลยังดี
อืม อืม
โรงกลั่นจะได้ตรงนี้เป็นปกติ
อืมอืมครับพี่
นะครับ
ครับ
ที่เหลือเนี่ยหลังจากนั้นมันก็จะไปบวกด้วยภาษีจะไปบวกด้วย เงินเข้ากองทุนน้ำมันซึ่งวันนี้เป็นติดลบ
อืมอืมครับ
แปลว่าอะไรแปลว่ากองทุนน้ำมันเนี่ยชดเชยให้อยู่
อืม
นะครับ ในอนาคตที่ราคาจะขึ้นไปเนี่ยจริงๆวันนี้ดีเซลควรจะอยู่40กว่าบาท
อืมอืมอืมครับ
ราคาที่จะขึ้นไปเนี่ยก็คือจะไปลดภาระของกองทุนน้ำมันที่จะชดเชยต่อลิตรที่ลดลง
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะได้ จากเรื่องนี้ก็คือกองทุนน้ำมันที่จะมีรายจ่ายลดลงถูกไหมฮะ
อืมอืมครับพี่
ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดกลับมาที่ภาพของตัวโรงกลั่นเนี่ยผมว่า
อืม
สูตรของราคาหน้าโรงกลั่นไม่ได้เปลี่ยนเพราะฉะนั้นเนี่ยโรงก็ยังเหมือนเดิมครับดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดี
อืมอืม อืมอืม ครับ
ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนไป
ครับ
ครับ
แล้วอย่างนี้หน้าปั๊มอะพี่อย่างผมมอง OR ปั๊ม PTG อย่างเงี้ยพี่มันได้ประโยชน์ไหมพี่
คือผมว่านะคือถ้ามีโอกาสในการขยับราคาได้บ้าง
อืม อืมอืม
มันก็อาจจะ ยังอาจจะต้องไปดูแหละว่าในแง่ของการสมมติ1บาทที่ขึ้นมาเนี่ย
อืมอืม
กองทุนน้ำมันจะได้ไปเท่าไหร่
ครับ
แล้วจะไปปันให้ฝั่งของ marketing margin หรือว่าค่าการตลาดเท่าไหร่
อืมอืม อืมอืม
อันนี้ผมยังตอบไม่ได้นะครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดมันมี room ในการขยับราคาขึ้น
อืมอืม
ตัว marketing margin มันก็อาจจะดีขึ้นมาในช่วงสั้นก็ได้
อืมอืมอืมครับผม
นะครับ เช่นเก็บไปบาทนึง marketing margin อาจจะรับไปประมาณสัก 20-30% ที่เหลือเป็น
อืมอืมอืม
ทางฝั่งของตัว กองทุนน้ำมันรับไป
อืมอืมอืมครับ
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องไปดูว่าเป็นยังไงบ้างเอาเป็นว่าสำหรับตัวปั๊มน้ำมันเนี่ย
อืม
เป็นศูนย์หรือไม่ก็บวกแล้วกันบวกนิดหน่อย
อืมอืมอืมครับ
ในระยะสั้นแต่ว่า
ครับ โอเค
ภาพถ้าเกิดมองภาพยาวไปนิดนึงผมว่า
เออ
ในภาวะที่ตัว แนวโน้มของตัวราคา น้ำมันมันอยู่ในระดับสูงเนี่ยผมว่าปั๊มมันก็ดูเหนื่อยนิดนึงนะเพราะว่า
อืม อืมอืมอืมครับ
คนก็คอยมอนิเตอร์สื่อก็มอนิเตอร์ทุกวันเลยว่า
อืม
ราคาน้ำมันตลาดโลกเมื่อคืนลงเท่านี้ปั๊มเราจะลงหรือเปล่าถูกไหม
<chuckles> เออไม่ยอมลงอะไรเงี้ย
เราเห็นข่าวแบบนี้อยู่เรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยคือในภาพหนึ่งก็คือต้องบอกว่ามันก็ยังเป็นการเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดว่า
เออเออ ครับ เออ
เขาบอกว่าลงแล้วไม่ลงตามอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าภาพราคาน้ำมันแพงอาจจะยังไม่ได้ดีนะในภาพรวม
อืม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 ครับ อืมอืมโอเคสรุปลงกันก็คือเหมือนแบบมันอยู่ขั้นที่สูงไปนะมันสู่ค่าการไม่เปลี่ยนมันในการ ปรับราคาดีเซลมันก็เป็นเรื่องของกองทุนน้ำมันมากกว่าว่าง่ายๆนะครับ มาถึงกลุ่มนี้พี่ เรารู้สึกเราจะมีตัวเด่นสักสองตัวให้พี่ตัวบางจากกับตัวท็อปใช่ไหมพี่ คือนี่ถ้าเราชอบหรือว่ามันเด่นกว่าตัวอื่นเพราะอะไรครับพี่ป๊อปครับ
ครับ คือผมว่าเวลาถ้าเกิดเราดูภาพโรงกลั่นเนี่ยครับแต่ละโรงกลั่นเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอย่างที่ผมบอกตอนแรกนะครับว่าไส้ในของเนื้อการผลิตเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อืมอืม อืมอืมครับ
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแต่ละโรงเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีสัดส่วนของพวกรายได้หรือกำไรเนี่ยมาจากหลายธุรกิจบางโรงก็อาจจะเป็นเพียวโรงกลั่นนะครับ
อืมอืมอืม ครับผม
ซึ่งคือถ้าเกิดให้มองในภาพที่ค่าการดีเนี่ย
อืมอืม
ผมก็ว่าเพียวโรงกลั่นมันก็ดีนะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าถ้าเกิดเราเข้าไปดูในไส้ของมันเนี่ยวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกตอนต้นเลยครับว่า
ครับ
ตัวส่วนต่างราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยเกือบ40เหรียญ น้ำมันเครื่องบินมา30เหรียญ
อืมครับพี่
น้ำมันเบนซินเนี่ยอยู่ประมาณสัก20กว่าเหรียญเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดูภาพนี้เนี่ยผมว่า คนที่มีดีเซลเยอะๆเนี่ยจะเป็นคนที่เป็น winner
อืมอืม
นะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าเกิดเราเข้าไปดูในภาพของตัว ยิวของตัวโรงกลั่นแต่ละโรงของเมืองไทยแล้วเนี่ย คนที่มี สัดส่วนของน้ำมันดีเซลกับน้ำมันอากาศยานเยอะๆเนี่ยก็จะเป็นตัวบางจากหรือไม่ก็ตัวนี้ก็เป็นไทยออยล์
อืม อืมอืมครับพี่
อันนี้คือผมพยายามสกรีนทิ้งด้วยนะสำหรับ
อืมอืมอืม
บางคนที่เป็นโรงกลั่นที่อาจจะมีส่วนของดีเซลเยอะกว่านี้แต่ว่า
อืมอืม
จริงๆเขาเป็นปิโตรเคมีเป็นหลัก
อืมอืมอืม
ซึ่งวันนี้เนี่ยผมว่าปิโตรเคมีเนี่ยยังดูค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะครับถ้าเกิดมองในมุมมอง
อืมอืมอืมครับ
ของนักวิเคราะห์เราเนี่ยก็ชัดเจนว่า ตอนนี้เนี่ยที่ภาพของเศรษฐกิจจะมีความกังวลอยู่เรื่องของการชะลอตัวเนี่ยปิโตรเคมีอาจจะยังไม่ได้เป็นจุดที่ดูดีนักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืมครับ
เราสกรีนฝั่งของคนที่มีปิโตรเคมีเยอะๆไปก่อนนะครับ
อืมอืมครับ
เรามา คนที่มีโรงกลั่นเยอะนะครับ
โอเคครับพี่ขอถาม ไอตัวแนวโน้มผลการดำเนินงานพี่ใน Q1 นี่จะเป็นยังไงพี่แล้วต่อเนื่องถึงแบบQ2 หรือภาพถัดไปครับพี่ป๊อป
ผมว่าถ้าเกิดเราดูเร็วๆเลยฮะ Q1 เนี่ย
อืม
ค่าการกลั่นเนี่ยมันอ้างอิงนะมันดีขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของ operation ของโรงกลั่นเนี่ยดีขึ้นอยู่แล้ว
อืม อืมอืมอืมครับ
นะครับอันนี้คือที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดขึ้นมาประมาณสัก30เหรียญ
อืมอืมครับ
ในระหว่างไตรมาสเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืมอืม
ตัวนี้มันก็จะถูกเอา เข้าไปเป็นตัว stock gain
อืมครับ
ซึ่ง stock gain ในที่นี้เนี่ยมันก็คือประมาณว่าเราซื้อมาสมมุติเราซื้อน้ำมันมาที่100อย่างเงี้ยฮะแต่ว่าวันที่เราขายเราขายได้110
อืมอืมอืมครับ อืมอืมครับ
ไอ้ส่วนต่างเนี่ยเขาก็มองเป็น stock gain นะฮะ
ครับ
stock gain มีแล้วก็ ในภาพของตัว operation ดีก็
อืมอืม
quarter หนึ่งผมว่าไม่มีคำถามเลยดีแน่ๆงบก็น่าจะออกช่วงประมาณสักเดือนหน้า
ครับผม โอเค
ภายใน 2 สัปดาห์ข้างหน้านะครับ
ครับพี่ ครับ
แต่ว่ามองข้ามไปในไตรมาสที่2เนี่ย เราเดินอยู่บนไตรมาสที่2เนี่ยมา1เดือนถูกไหมฮะ
อืมอืมครับ
ตัวค่าการกลั่นเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นอยู่ที่10กว่าเหรียญ20เหรียญเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าการกลั่นถือว่าดีแล้วแน่ๆ
อืม อืมอืมครับ
นะครับแต่ตัวหนึ่งเนี่ยที่อาจจะบอกว่าอาจจะมอง ได้ว่าเป็นจุดที่อาจจะทำให้ภาพของตัวงบเนี่ยนะครับ เมื่อรวมทุกอย่างแล้วเนี่ยอาจจะดูอ่อนลงมาก็คือ
อืมอืมอืม
stock gain ที่อาจจะหายไป
อืมอืมครับ
นะเพราะว่าราคาน้ำมันเนี่ยก็มีการย่อตัวลงมาบ้าง
มันย่อใช่ไหมอืม
วันนี้ยังมีอยู่ในระดับสูงนะแต่ว่าถ้าเทียบกับไตรมาสที่1ที่มันบวกขึ้นมา30เนี่ยผมว่า
อืม
ถ้าจะให้บวกต่อไปขนาดนี้เนี่ยน้ำมันต้องไปแตะ140 100 อะไรประมาณนี้แล้วซึ่งมันสูงมากผมว่าอันนั้นอาจจะเกินไปนิดนึงนะครับ
อืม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 ครับ ครับ อืมอืมครับ
แต่ในภาพของ operation จริงๆเนี่ยผมว่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ยังดูโอเคอยู่อันนี้คือภาพระยะสั้นนะครับแต่ว่า
อืมอืม อืมอืม
ถ้าเกิดเข้าไปดูที่วัดทำลายคือ net profit เลยเนี่ย
อืม ครับ
อาจจะยังไม่ได้สูงมากนักนะครับ
ครับโอเคก็ ตัวเด่นก็คือบางจากกับท็อปที่มันมีตัวสัดส่วนดีเซลกับน้ำมันเครื่องบินเยอะแล้วก็ อิงกับปิโตรน้อยหน่อยใช่ไหมพี่ บางจากเนี่ยโอ้โหราคามันขึ้นมาเยอะละอันนั้นอยากลองที่ท็อปพี่มันมีจุดเด่นอะไรเพิ่มไหมพี่นอกจากนี้ครับหรือว่าความเสี่ยงอะไรข้างหน้ารออยู่ไหมครับพี่ป๊อปครับผม
ผมว่านะคือถ้าเกิดเราเข้าไปดูที่ท็อปเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดให้พูดถึง character เด่นที่สุดของท็อปเลยคือเขาเป็นโรงกลั่นที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดพูดในแง่ของตัว กลั่นเนี่ยเขาก็จะมีสัดส่วนที่ค่อนข้างเยอะอาจจะไม่ 100% เพราะมีธุรกิจอื่นอยู่บ้างนะครับ
อืม ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นจุด เด่นของเขานะครับก็คือเขาก็เป็นโรงกลั่นเป็นหลักนั่นแหละนะครับแต่ว่ามองข้ามไปอีกนิดนึงเนี่ยนะครับ
อืมอืม ครับ
ภาพหลังจากนี้ไปเนี่ยมันจริงๆแล้วในส่วนสายปิโตรเคมีของเขาอ่ะมันก็จะมี มันจะเป็นสายที่เป็นเรียกว่า aromatic
อืมอืม
ซึ่ง aromatic เนี่ย บางครั้งอ่ะจริงๆแล้วปิโตรเคมีผมอาจจะบอกมันไม่ได้ดีมากแต่ว่าบางครั้งเนี่ย
อืมอืม
aromatic เนี่ยมันมีการถูกดึงไปใช้ในพวกน้ำมันได้
อืมอืมครับ
นะครับ aromatic มันก็อาจจะได้ผลประโยชน์ไปด้วยในบางช่วงนะครับ
อืมอืม ครับ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ มองภาพว่าตัวท็อปเนี่ย ก็อาจจะเป็นตัวแทนได้ในระยะสั้นนะครับในเชิงกลยุทธ์อะไรประมาณนี้ครับ
อืมอืม อืมอืมครับ ครับผมโอเคนะนี่ก็ได้ข้อมูลครบถ้วนเห็นภาพชัดเลยนะพี่ในพวกของกลุ่มโรงกลั่นนะขอบคุณพี่ป๊อปมากนะครับพี่ป๊อปครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะแล้วก็ มาเจาะนะครับมาฟังอัปเดตในส่วนของตัวกลุ่มนี้นะครับก็เชิญพี่ป๊อปนะครับที่เป็นกูรูทาง ด้านเนี้ยนะครับเข้ามา พูดคุยให้ข้อมูลกันนะครับในส่วนของตัว กลุ่มโรงกลั่นก็สรุปนะคือค่าการก็ยังดีอยู่แต่ต้องระวัง จากจีนถ้าแบบเหมือนกับตอนนี้เขาล็อกดาวน์ใช่ไหมความต้องการมันน้ำมันนะครับ มันน้อยลงอาจจะทำให้ มันมีการส่ง supply เข้ามาและกระทบต่อค่าการกลั่นแต่ว่าพี่บอกว่ายังไม่เกิดเพราะว่าจีนเนี่ยเลือกใช้การลดกำลังการผลิตแทนนะครับอันนี้ก็ จะได้แบบ ใจเราร่มๆว่าค่าการกลั่นมันก็ยังยืนในระดับสูงอยู่นะครับไม่ต้องกลัวเรื่องจีน ส่วนเรื่องการขึ้นดีเซลก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวนี้แต่จะเป็นแบบเป็นกลางถึงบวกในพวกแบบตัวสถานีบริการน้ำมันอย่างพวก OR PTG อย่างเงี้ยนะครับแต่โรงกลั่นมันเหนือข้างบนมันเป็น ก่อนที่มันจะมาในส่วนของการขายให้กับผู้บริโภคนะครับเพราะนั้นค่าการกลั่นก็ยังดีอยู่แล้วก็ตัวเด่นเราก็คือบางจากกับท็อปแต่บางจากมันขึ้นมาเยอะละเราก็มาดูในส่วนของตัวท็อปบ้างซึ่ง ถ้าพูดถึงในส่วนของตัวทิศทาง ราคานะมันก็ผมว่ามันก็ถือว่าใช้ได้นะมันเริ่มแบบ เป็นภาพของการแบบฟื้นตัว ขึ้นมานะครับในแบบ แนวแบบ neckline ตรงเนี้ยนะครับเริ่มแบบดีขึ้นมาละแล้วก็ volume เข้าด้วยนะครับ ก็จะมี สักประมาณ high ตรงเนี้ยผมว่ามีโอกาสจะไปถึงนะที่แถวแถวบริเวณประมาณ59บาทตรงเนี้ย นะครับเป็นเป้าละกันที่แบบ น่าจะปรับตัวขึ้นไปถึงได้นะครับแนวรับก็ สัก 55.5 55 บาทนะครับรับได้แล้วก็ ตัวกรอบล่างสำหรับนักเทรดนะครับถ้าเป็น trading เนี่ยก็คือ จุดเส้น uptrend line ตรงเนี้ยถ้าจะขึ้นต่ออ่อนตัวเพื่อขึ้นต่อก็ไม่ควรต่ำกว่านะครับค่ามันอยู่ที่สักประมาณแถว 53.5 นะครับถ้าต่ำกว่าจะเป็นจุดในการ cut loss นะครับก็เป็นตัว ที่เราฉายในภาพรวมแล้วแล้วก็มาดูตัวเด่นนะครับที่หลักๆพี่ปอบอกก็คือสัดส่วน เพราะโรงกลั่นมันแต่ละโรงมันจะมีแบบ product แตกต่างกันใช่ไหมเราเลือกตัวที่แบบมันมีดีเซลกับน้ำมันเครื่องบินเยอะที่แบบได้พรีเมียมได้ margin ที่ดีหรือราคามันอยู่ในระดับสูงนะครับก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ บางจากกับท็อปแต่บางจากขึ้นมาเยอะละท็อปเพิ่งเริ่มขึ้นนะครับก็ แนะนำเป็นท็อปละกันสำหรับในวันนี้นะครับฟันชึงชิง นะฮะ เป็นท็อปนะฮะซื้อแถวนี้แหละ55 บาทต้นๆต่ำ 53.5 cut loss สำหรับการ trading นะแล้วบนไปขายที่ประมาณสัก59 บาทนะครับโอเคก็วันนี้น่าจะได้ภาพรวมในหุ้นกลุ่มเนี่ยนะครับพอสมควรเลยนะฮะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับโอเคงั้นลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังรับชมกันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ